สวัสดีครับพี่ปุ่นครับ
สวัสดีครับ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ก็มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันโค้งสุดท้ายของพี่ปุ่นครับก็คือคลิปที่สองของพี่ปุ่นเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าเลขก็ใกล้จะออกแล้วครับท่านผู้ชมครับอ่าพี่ปุ่นฝันคืนวันไหนครับพี่
เมื่อคืนครับ
เมื่อคืนนี้เองเนาะครับวันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดแล้วเนาะครับเลขก็ใกล้จะออกแล้วครับท่านผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของพี่ปุ่นด้วยกันนะครับเสียงพี่ปุ่นก็เปลี่ยนด้วยเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับเห็นบอกว่าไม่สบายกี่วันแล้วพี่
สามวันสี่วันนั่นแหละ
อ๋อไปไปทำอะไรมาครับพี่
ก็ไปต่อท่อให้คุณครูอ่ะคุณครูบ้านใกล้ๆแหละ
ครับ
ทีนี้มันตากแดดเลยนะต่อท่อตากแดดเลย
ครับ
แกก็ปลูกทุเรียนใช่ไหม
ครับ
แกยันโรยอันนี้ไม่บอกเลยแกโรยอันนี้แล้วปลูกแกก็โรยไอ้ฟูรดานไว้เลยไง แล้วก็ต่อท่อก็หนีไม่พ้นใช่ไหมร้อนจะจะปิดจมูกก็ปิดไม่ได้อากาศมันร้อนเกินอ่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
ถ้าปิดจมูกหายใจไม่ออกก็ต้องทนต่อถ้าไม่ต่อก็ไม่ได้งานใช่ไหม
ครับ
ก็ทนตากแดดไปใส่หมวกก็เอาไม่อยู่โหอึ้งเลยวันนั้นนะสามวันบอกดูคิดในใจไม่รอดหรอกไปไปไม่รอดจริง
แต่สสามวันที่แล้วร้อนมากเลยเนาะ
ๆร้อนมากเลยอ่ะ
แถวบ้านเราไอเห็นแม่ยายผมไปขุดมันก็ อยู่ไม่ได้
เออ
แดดร้อนมาก
พอร้อนเสร็จเรามาอยู่ร่มใช่ไหม
ครับ
ไอไอความร้อนมันยังอยู่ในตัวเราเลยอ่ะมันไม่หายไปเลยอ่ะ
ใช่
มันหมงไหม้อยู่เลยอ่ะ
ครับ ก็เลยพี่ปุ่นก็เลยเป็นไข้เลย
ครับ
อ๋อครับครับ อืมโอเคครับก็ขอให้พี่ปุ่นหายจากอาการป่วยเร็วๆเนาะพี่เนาะ
ครับ
อ่าตอนนี้ก็สบายขึ้นแล้ว
ก็ดีขึ้น
เหลือแต่เสียงเนาะพี่เนาะ
ครับ
เสียงยัง อ่าเปลี่ยนไปเลย
ครับ
ครับโอเคครับเดี๋ยวให้พี่ปุ่นเล่าความฝันเลยครับพี่
ครับฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์อีกอ่ะ
ครับ ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปไร่ไปสวนนี่แหละ ขี่ไปตามทาง ลอยไปเรื่อยๆนะขี่ไปเรื่อยๆเราไม่ต้องรีบอะขี่ไปเรื่อยๆทีนี้ไปตอนถึงทางจุดหนึ่งอ่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งชุด เหมือนจะไปประกวดนางนพมาศอ่ะ เออเขาบอกมีชฎามีอะไรเขาที่ใส่หัวสวมหัวอย่างดีเลย พอไปเจอปุ๊บ ขอขึ้นไปด้วยเขาบอกเฮ้ยอยู่ดีๆก็มาขอขึ้นไปด้วยจะไปไหนบอก นั่นแหละจะไปตรงนั้นแหละเดี๋ยวพาให้พาไปหน่อยเขาบอกเขาก็ชี้ทางว่าจะไปตรงนั้นแต่ตรงนั้นตรงไหนของเขาก็ไม่รู้นะแต่ก็ชี้ไปอ่ะ
ครับ
พอพอมองไปที่ตัวเขาจะมีมีมีเบอร์ด้วยนะ เออเขาเขามีเบอร์ด้วยบอกเบอร์หกศูนย์เบอร์เขาอ่ะ
ครับ
เออมีติดเบอร์ด้วยเขาบอกจะไปประกวดเขาเป็นเป็นคนที่เบอร์ที่หกศูนย์ เราก็อ๋ออ๋อขึ้นมาด้วยความมีน้ำใจเนาะ ไปไปพอไปปุ๊บสักพักหนึ่งใช่ไหมเอ๊ะตรงนี้ทำไมมันวังเวงจังนะมันเหมือนป่าช้านี่นะ <laughs> พอไปถึงเหมือนป่าช้าตรงนี้นี่ มีไอ้เจดีย์เก่าๆไว้มีเจดีย์เก่าๆล้อมล้อมรอบอ่ะ เฮ้ยตรงนี้มันป่าช้านี่นะ เอาแล้วเธอมาประกวดอะไรแถวๆนี้ต้องป่าช้า พอไปถึงปั๊บก็จอดตรงนี้แหละเฮ้ยจอดตรงนี้มองดูเหมือนที่เผาศพนะ <laughs> จอดตรงนี้เลยแต่ตอนนั้นก็ปวดฉี่นะรู้สึกปวดฉี่เหลือเกินอ่ะ
ครับ
จอดรออยู่ตรงนี้นะแป๊บหนึ่งนะปวดฉี่เหลือเกินเราจะไปฉี่ก่อนใช่ไหมเราก็จะอันไม่อยู่แล้ววิ่งไปจะกำลังจะฉี่ใช่ไหม
ครับ
กำลังจะฉี่มองมาข้างหลังเอาขี่มอเตอร์ไซค์เราบิดเงี้ยเงี้ยอยู่ <laughs> เงี้ยเงี้ยก็ไปตรงเผาศพนั่นแหละทะลุไปเลยแต่ตรงเผาศพมันเหมือนมีกระจกอยู่อ่ะ
ครับ
เออเหมือนมันมันมีมิติหนึ่งเหมือนกระจกเปิดเปิดอารับเขาอยู่พอดีเลย
ครับ
เอาแล้วมอเตอร์ไซค์ <laughs> ตกใจตื่นเลยพอดีนั่นน่ะเออเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ทะลุเข้าไปเลยตรงนั้นน่ะ
โอ
แล้วก็วิ่งมาเอามอเตอร์ไซค์เราทีนี้ก็โอ้ไม่ทันแล้วก็ไอ้ตกไอ้กลัวก็กลัวตกใจก็ตกใจก็ตื่น
้
ตื่นโอ้โหตื่นฝันอะไรอย่างนี้ <laughs> ตื่นเต้นมาก
ครับ อ๋อแปลว่าพี่ปุ่นฝันในรอบนี้ก็คือฝันน่ากลัวเหมือนกันเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับ คล้ายๆว่าฝันเห็นอ่าผี
ผี
พูดง่ายๆคือผีเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับ แต่หรือว่าผีจะให้โชคหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็มีเบอร์ด้วย
ใช่ เพราะว่า พี่ปุ่นบอกว่าเหมือนเขาจะไปประกวดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
หรือว่าเป็นผีนางไม้อะไรหรือเปล่าพี่
ประมาณมานั้นนั่นชุดแต่งชุดเหมือนชุดไทยอ่ะคล้ายๆไทยอ่ะ
ครับ เพราะว่าถ้าใส่ชุดไทยนี่ส่วนมากแล้วก็จะเป็นนางไม้เนาะ
ครับ
ครับ แต่เขาให้พี่ปุ่นไปส่ง
ครับ
ครับแต่แล้ว <clears throat> ในความฝันนี่ก็คือ เขาเขาเป็นคนบอกทางใช่ไหมพี่
ครับเขาเป็นคนบอกทาง
แต่พอไปถึงเนี่ยมันเป็นป่าช้า
ครับ
ก็คือพี่ปุ่นรู้ได้เลยว่าเป็นป่าช้า
รู้เลยฮะมันมีเจดีย์ใช่ไหมมีเจดีย์เก่าๆอย่างเงี้ย
ในในความรู้สึก ครับ
เป็นป่าป่าด้วยเป็นป่าตรงนั้นนะเจดีย์เก่าๆ
อืม ครับ
ไอ้ตรงเผาก็รู้อยู่แล้วว่าตรงเผาผีเนาะ
ครับ
เออมันเขาก็จะเผาผีบนเป็นที่เดียวอ่ะ
แต่ แต่ในความฝันที่พี่ปุ่นฝันเห็นนี่ก็คือไม่ใช่เมรุ แต่เป็นอ่า
เป็นไอ้อะไรละป่าเก่า
คล้ายๆอ่า เขาเผาศพสมัยก่อนใช่ไหมพี่
ๆครับสมัยโบราณนะ
ก็คือ เขาใช้ไอ้เขาเรียกอะไรนะ
ของฟอน
กองฟอนเนาะ
ครับ
ครับ เป็นลักษณะแบบนั้นใช่ไหมพี่
ครับ
อ๋อครับครับ อ่าก็คือพี่ปุ่นไปจอดตรงนั้น
ครับ
เขาบอกให้ไปจอดตรงนั้น
จอดตรงนั้น
แล้วคราวนี้ตัวเองเนี่ยปวดฉี่
ครับ
ก็เลยจอดรถไว้แล้วก็ไปฉี่
ครับ
พอหันมาก็ เห็นผู้หญิงคนนั้นขี่รถตัวเอง
ครับ
ครับ แล้วก็บิดเข้าไปตรงไอ้ที่ว่าเขาเผาศพ
ครับ
แต่ตรงนั้นมันแปลกตรงที่ว่าพี่ปุ่นบอกว่ามันมันเป็นเหมือนคล้ายๆกระจก
ครับ
เหมือนมีประตูมิติอีกมิติหนึ่ง
ครับ ครับ
เขาบิดเข้าไปตรงนั้นเลย
วิ่งเข้าไปเลย
หายไปเลยใช่ไหมพี่ปุ่น
หายไปเลย
รถมอไซค์
หายไปทั้งคนทั้งรถ
เรานี้พี่ปุ่นก็เกี่ยวกับมอไซค์อีกแล้ว
<laughs> ครับ
ครับไอเวลาฝันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ทีไรนี่ชอบออกมากเนาะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับอ่าเท่าที่ผมมาทำคลิปของพี่ปุ่นนะถ้าฝันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับ เลขจะออกเกี่ยวกับทะเบียนตลอดเลยครับ
ครับ
บ่อยบ่อยมากเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับทะเบียนรถพี่ปุ่นก็คือ
ห้าสามเก้าเจ็ด
ห้าสามเก้าเจ็ด แล้วก็สลับเลขเก้าก็ระวังเลขหกไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับตัวเลขก็คืออยู่ในนี้เนาะ
ครับ ครับ
มันจะออกอยู่ในนี้สี่ตัวนี่แหละเนาะพี่ปุ่น
ครับ
ครับครับแต่ เลขที่พี่ปุ่นเห็นก็มีเหมือนกัน
ครับ
ก็คือหกศูนย์
หกศูนย์เหมือนเหมือนเหมือนเบอร์เขาอะ
เห็นที่ ครับเห็นเบอร์ที่ว่า คนที่แต่งตัว ใส่ชุดไทยครับท่านผู้ชมมีเบอร์ด้วยเหมือนกับไปประกวดอะไรสักอย่างหนึ่งพี่ปุ่นว่า
ครับ
ครับก็ ไอ้ตามความรู้สึกของพี่ปุ่นตามความคิดนะครับพี่ปุ่นคิดว่าเป็นใครครับผู้หญิงแต่งตัวแบบเนี้ยตามความคิดพี่ปุ่นเลยนะครับ
คิดว่ามันน่าจะเป็นนางไม้แถวนั้นแหละ
นางไม้ใช่ไหมพี่
อ่าประมาณนั้นอ่ะ
พาไปป่าช้าด้วย
ครับ
ครับครับ ก็ลองพิจารณาดูเนาะพี่เนาะครับพี่ปุ่นได้โชว์ตัวเลขหน่อยครับพี่
ครับ
อันนี้ก็คือตัวเลขของพี่ปุ่นครับพี่ปุ่นตีใส่ทะเบียนรถด้วยครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ห้าสามเก้าเจ็ดครับสลับเลขเก้าเนาะครับที่ผมวงกลมไว้ข้างบนก็คือเลขหกครับอาจจะเป็นห้าสามหกเจ็ดอะไรทำนองนี้ก็ได้
ครับ
แล้วก็อย่าลืมตัดเล่นเป็นสองตัวสามตัวครับก็คืออยู่ในเลขสี่ตัวนี้เนาะอาจจะเป็นห้าสามหรือว่าเก้าเจ็ดหรือว่าห้าสามเก้าหรือว่าสามเก้าเจ็ด หรือว่าห้าเจ็ด ก็อยู่ในนี้เนาะพี่
ครับ
สลับหกศูนย์ก็ระวังเก้าศูนย์ไว้ด้วยครับผมจะวงกลม เลขตัวกันไว้ให้ ข้างบนครับที่หกศูนย์ก็ระวังเก้าศูนย์ครับท่านผู้ชมครับก็มีประมาณนี้เนาะ
ครับ
ครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับท่านผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ปุ่นเล่ามาก็คือแนวทางความฝันครับ
ครับ
โค้งสุดท้ายของพี่ปุ่นแล้วก็พี่ปุ่นบอกผมว่าฝันนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็ ไม่เคยฝันในลักษณะแบบนี้เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับความฝันก็คือ อ่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่ครับ
ครับ
อ่าเราก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะมาหรือไม่มาอ่าบางครั้งก็มาตรงๆก็มีครับ
ครับ
เผื่อ แบบว่าผีหรือว่านางไม้เขาอาจจะมาให้โชคเราก็ได้เนาะ
ครับ
ครับสำหรับพี่ปุ่นพี่ปุ่นว่าเข้ามาให้โชคไหมพี่
ก็น่าจะให้โชคนะเพราะทะเบียนมอเตอร์ไซค์โดยส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนมากแล้วจะ
ถ้าฝันแบบนี้
มาแล้วก็จะมีนะ แต่ไอ้เบอร์นี่แหละไอ้เบอร์นี่แหละส่วนใหญ่
อืม ก็สำคัญใช่ไหมครับโอเคครับ
สำคัญ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูเนาะครับสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้โชคดีทุกท่านครับพี่ปุ่นอวยพรให้
ครับ
เอฟ ซี หน่อยครับผม
ครับก็ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ ประสบผลสำเร็จมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ คิดสิ่งใดให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนานะครับและระวังสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ไอ้ อะไรละอากาศมันเปลี่ยนแปลงครับก็ขอให้ระวังสุขภาพทุกท่านครับสาธุ
ขอบคุณครับ
ครับ